เป็นตัวจริงบนโลกที่ท้าทาย New Pajero Sport Elite Edition
ต่อเนื่องกันเลยครับทุกท่านกับรางวัลประเภทเพลงไทยสากลสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม แล้วโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณแจ็คกี้จักรินกังวานเกียรติชัยครับ ได้ให้เกียรติขึ้นประกาศรางวัลเรียนเชิญครับ
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ประเภทเพลงไทยสากล สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ LYKN ครับผม
ไลคิวว่าไง
ก็หนึ่งนะครับผมก็ขอขอบคุณงานคมชัดลึกอวอร์ดมากๆเลยนะครับผมที่เชิญชวน LYKN มาในวันนี้และมอบรางวัลนี้ให้กับ LYKN นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณ member ทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจทำผลงานออกมาจนได้รับรางวัลนี้ครับผม
ครับผมขอขอบคุณทาง GMMTV นะครับ แล้วก็ Riser Music ครับ ที่ให้โอกาส LYKN ได้เดบิวต์มานะครับผม แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับ ที่เห็นถึงศักยภาพของพวกเรา LYKN นะครับ
ขอขอบคุณพี่แบมมากๆนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกๆ คนเลยครับที่ให้โอกาสพวกเรามาจนทุกคนเห็นความสามารถของพวกเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณ LYKYOU ด้วยนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใน part ของ LYKN นะครับที่ทำให้ LYKN อยู่ทุกวันนี้นะครับก็ อยากขอบคุณมากๆครับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับแล้วก็ สัญญาว่า รางวัลนี้รางวัลแรกของเรานะครับก็จะเป็นกำลังใจให้เราได้ผลิตผลงานออกไปเรื่อยๆนะครับผม
พวกเราดีใจมากเลยครับ ขอบคุณมากนี่เป็น รางวัลแรกของพวกเราเลย แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ทางคมชัดลึก อย่าลืมติดตาม LYKN ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
LYKN ต่อเนื่องกันเลยครับกับสาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม แล้วการนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณ Flower Far พิชยานินหนูศรีครับเจ้าของรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
ประเภทเพลงไทยสากลสาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม ได้แก่ Fellow Fellow ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยมาก ๆ ครับกับ Fellow Fellow ไม่แปลกใจเลยจริง ๆ ครับกับรางวัลนี้ศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม
ก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดมากนะครับผมที่ เห็นในคุณค่าของวงพวกเรานะฮะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมที่ให้พวกเราได้รับรางวัลนี้นะฮะพวกเราทำงานกันมาประมาณแบบ10 กว่าปีฮะเราเดินทางกันมานานมาก คิดซะว่าเราเป็นตัวอย่างของความพยายามแล้วกัน ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามนะครับผมถ้ามีความพยายามนะฮะความสำเร็จมันจะมาหาคุณในสักวันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกๆท่านนะครับผม
อยากจะขอบคุณทีมงาน Kicks Record ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานวงที่แบบอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มต้น ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ติดตามเรามาอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ ขอบคุณครับ
เดินทางกันต่อครับทุกท่านกับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ประเภท เพลงไทยสากลสาขาศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยม แล้วโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณเล็กกริซี่คาเฟ่ครับเจ้าของรางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 10 ได้ให้เกียรติขึ้นประกาศรางวัลครับ
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ประเภทเพลงไทยสากลนะครับ สาขาศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยม โบกี้ไลออนครับ
ขออนุญาตให้ตัวแทนนะครับได้มารับรางวัล แทนโบกี้ไลออนครับ
ก็วันนี้น้องโบกี้ติดภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็อย่างไงก็ขอขอบคุณ คมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็คณะกรรมการทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เพลงไทยสากลสาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม แล้วโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณลุลากัญญารัตน์ครับเจ้าของรางวัลศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 8 เรียนเชิญประกาศรางวัลครับ
ศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม ได้แก่ เจฟซาเตอร์
ดังอีก ดังอีก
ขอบคุณครับสำหรับเส้นเสียงของทุกคน อย่าลืมดื่มน้ำกันนะฮะ ก็ สวัสดีพี่แบมนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมก็อย่างแรกเลยก็ขอบคุณคมชัดลึกนะครับผมสำหรับรางวัลนี้นะฮะแล้วก็สิ่งที่อยากจะขอบคุณเลยก็คือขอบคุณครอบครัวมากๆจริงๆที่ ตอนที่เราฝึกร้องเพลงในห้องน้ำแล้วเขาไม่รำคาญนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน ผมเชื่อเสมอว่าผลงานที่ดีมาจากทีมงานที่ดี แล้วก็ผมขอบคุณ Studio Saturn นะครับผม แล้วก็ Warner Music Thailand อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอบคุณเลยก็คือ เมื่อกี้ได้เห็นพี่เบิร์ดขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็น เหมือนศิลปินระดับ legendary เป็นสิ่งหนึ่งที่ inspire ผมมาก ๆ แล้วก็ ทำให้เราได้สร้างผลงาน ผมหวังว่าผลงานเนี้มันจะ inspire ศิลปินรุ่นๆต่อไป เช่นเดียวกัน แล้วก็ สิ่งสุดท้ายเลยอยากขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังนะครับผมแล้วก็ คุณวันเสาร์ทุกคน มาก ๆ นะจ๊ะ ครับผมก็ขอบคุณแล้วก็ผมเชื่อว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของ ผู้ฟังทุกคน แล้วก็คนที่ ตามมาจากซีรีส์ก็นี่ก็คือรางวัลของพวกคุณ แล้วก็ คุณวันเสาร์ครับ อันนี้รางวัลพวกคุณเดี๋ยวผมรับฝากไว้ครับขอบคุณครับ
กับประเภทเพลงไทยสากลสาขาศิลปิน T-Pop ยอดเยี่ยม และผมขอเรียนเชิญคุณบุรินทร์บุญวิสุทธ์ครับ ได้ให้เกียรติขึ้นประกาศรางวัลครับ
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ประเภทเพลงไทยสากล สาขา T-Pop ยอดเยี่ยมได้แก่ 4EVE ครับ
เย้ 4EVE ทุกคน
สวัสดีทุกคนนะคะ พวกเรา 4EVE ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ ผู้ติดตามทุกคนที่เฝ้าดูและคอย support ทุกการเดินทางของเราเลยตั้งแต่ตอนที่พวกเราเริ่มเป็นศิลปินนะคะ ขอบคุณ รุ่นพี่ทุกคน รุ่นพี่นักแสดงศิลปินในวงการทุกคนที่เป็นทั้งแบบอย่างแล้วก็แรงบันดาลใจให้พวกเรา 4EVE นะคะ สิ่งสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆในวงการ T-POP ทุกคนนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเหมือนกันนะคะทำให้เราเห็นว่าแรงไฟแล้วก็ความสามารถความพยายามของทุกคนที่จะพัฒนาวงการ T-POP ให้ได้เป็น ที่รู้จักถึงทุกวันนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ พวกเราก็สัญญาว่าจะเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่ช่วยกัน พยายามพัฒนาวงการดนตรีของประเทศไทยให้ยอดเยี่ยมอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และยินดีด้วยอีกครั้งครับ ส่งเสียงกรี๊ดดังๆมาอีกครั้งให้กับ 4EVE ขอบคุณมากครับ และยินดีด้วย เดินทางต่อเนื่องกันเลยครับทุกท่านกับประเภทเพลงไทยสากล สาขาเพลงยอดเยี่ยม และโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอัตตาอัตกรเดชมากครับ ได้ให้เกียรติขึ้นประกาศรางวัลครับ
สวัสดีครับ ผมกรณ์ อรรถกรเดชมากนะครับ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ 20 ประเภท เพลงไทยสากลสาขาเพลงยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับดาวหางฮันเล่เฟลโลเฟลโลครับ
เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่ 2 ติดมือกลับบ้านไปเลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้รับรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม เฟลโลเฟลโลกลับขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังตื่นเต้นอยู่นะฮะ <laughs> ก็ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพลงดาวหางฮันเล่เนี่ยลำพังแค่เราสองคนมันไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้นะฮะต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะครับผมที่ชื่นชอบเพลงนี้นะฮะขอบคุณพี่น้องศิลปินทุกท่านที่เอาเพลงนี้ไปร้องนะครับผม ก็เอาไปร้องต่อไปนะฮะแล้วก็เพลงอื่นของ Fellow Fellow ก็มีนะฮะเอาไปร้องต่อนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณ Kicks Records นะครับผมพี่แทนพี่คัตโตะที่เชื่อมั่นในตัวของเราเชื่อมั่นในเพลงเพลงนี้นะฮะ
ขอบคุณครอบครัวของเราทั้งสองคนแล้วกันครับ ที่แบบ support พวกเรามาตลอดฮะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เอาเพลงของเราไปอยู่ในช่วงชีวิตของทุกคนด้วยครับ